อ่าเผลอแป๊บเดียวอืมแป๊บเดียว
ช่วงสุดท้ายนะครับก็ยังอยู่กับน้องอายนะฮะ
ค่ะ
อืม
เออน้องอาย
นี่เขาบรรยายสรรพคุณมาอายนี่สนิทกับลูกพี่วินิต
อืม
เสียงซอสายลับนะเอ้ยไปสนิทกันยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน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 เดี๋ยวคนอื่นเขาต้องต้องเขาเรียกว่าต้องแนะนำนิดนึงว่าเสียงซอสายลับนี่อะไรยังไง
ฮะ ยังไงพี่ เรื่อง
คือใค
เดี๋ยวไปบอกคนอื่นเขาไม่เข้าใจ
อ๋ออ๋ออ๋อเออใช่ใช่
รอ่
อะไรเงี้ย
อ่าอ่าเสียงซอ
า
เออ
สายลับนี่เป็นลูกสาวของพี่วินิต
เลิศ
เสียง
เลิศ
รัตน
ซอนี่
รัตนชัย
ชัย
ผู้หญิง
ใช่ค่ะใช่
ที่เป็นนักขี่ม้า
อืม
ใช
ใช่
อ่
่ค่ะน้องเสีย
อื
า
ม
งซอ
อันนี้ก็นักขี่ผู้หญิงผาดโผน
โอ้โหเกือบพุ่ง
สุรพันธ์
นี่คือกะให้พุ่งเลย
เกือบสำลักเลยเนี่ย
เห็นมันเงียบไป
นี่กะจังหวะให้พุ่งแบบว่ากำลังโอ้โหผมว่าจังหวะได้เลย
ก็เห็นคุยกันทางนู้นก็เออเราก็มันรักขี่ผู้หญิงโง่เรียกซะเรียกซะเสียเลย
โอ้ เดี๋ยวนักขี่ผู้หญิงนี่แก้
เขาขี่ยังไงอะคะผู้หญิง
แก้ลำบากนะพี่
เออ ถามแล้วน้องก็คุยด้วยน้องก็คุยด้วย
ฮะ ฮะ
เขาขี่ยังไงอะคะผู้หญิง
น้องก็คุยด้วย น้องก็คุยด้วย
ขี่ผู้หญิงเหรอขี่โอ้โหเขาถามงี้เลยเหรอ
อืม อืม ตอบตอบตอบอย่าอย่าอ้ำอึ้งอย่าอ้ำอึ้ง
ก็ขี่ยังไงมันมันต้อง
จะดูจะดูไหวพริบว่าคุณแม่เพชรนี่จะตอบยังไง
ต้องแสดงท่าทางให้ดู
อ๋อ
ยืยืมคุณกุยหน่อย
ไม่รู้จะไปยังไงพี่
โอ้โหถามเขา
ถ้าถ้าให้แมวมันแสดงท่าทางเนี่ยวงแตกเลยนะ
เขาขี่ยังไง
วงแตกเลยพี่
เออวงแตกเลยนะ
ออกเทปสุดท้ายเลยอ่ะ
เออนะ
อย่าดีกว่า
โอ้
เออ
อย่านะ
ค่ะ
ก็ขี่หลังไงขี่
เออ
อืม
หลังขี่หลังขี่หลังขี่หลัง
แล้วพี่เรียกผมว่าสีอะไรนัก
โอ้โหไปขี่หลังผู้หญิง
เออ
ขี่ผู้หญิงผัดผล
แล้วจังหวะนี้ผมดูแล้วเมื่อกี้มันต้องมีน้ำพุ่งแบบว่าโอ
เออ อ่ะเอา
้ อะ
ก็เห็นว่าเทมาทางนู้น
ต่อต่อเสียงซอเสียงซอ
ค่ะ
แล้วไง
นี่เป็นเป็นนักขี่ม้า
ขี่ม้า
ใช่ค่ะ
อืม
สายลับนี่เป็นอะไร
ก็นักขี่ม้าเหมือนกัน
เหมือนกัน
เป็นผู้ชายกับผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงกับผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิง
อ๋อผู้หญิงทั้งคู่เลยเป็นฝาแฝดป่ะไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่ฝาแฝดเป็นพี่น้องกัน
คนไหนคนไหนคนโตนะ
คนโตสายลับค่ะ
อ๋อสายลับพี่พี่ก็มีญาติคนหนึ่งนะ
อืม
ค่ะ
ชื่อคล้ายสายลับ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
ของลับจ้ะ
โอ้พี่
หัวเราะ
ชอบชอบไอชอบไอชอบ โอ้น้องของลับ
เออ
อืมน้อง
เออน้องของลับ
อ
ของลับแล้วชื่ออันนี้คือชื่อเล่นหรือชื่อ
ืม
เออของลับอะแซวเล่น
จริงคะ อ๋อ
แต่เมื่อก่อนไงก็
ไม่หมายถึงถ้าชื่อชื่อเล่นของลับแล้วชื่อ
ครับ
อืม
จริงจะชื่ออะไร
นั่นน่ะสินะนะคือชื่อจริงชื่ออะไรดีคุณแมวเพชร
เออ อืม
ฮะ
ชื่อจริงชื่ออะไรดีถ้าของลับอย่าอย่าอย่าถามมันเลยเดี๋ยวเรื่อง
เอา เออถามนักขี่ผู้หญิง
เดี๋ยว
โอ้พี่
ผมก็เลยจะตอบอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะอย่าเลย
เอาอย่าเลยอืม
กลัวกลัวคำผมพูดตอนนั้นผมกลัวคำตอบคุณแมวเพชรที่สุดแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
คุณแมวเพชรชอบพูดแบบตุ้มมาเนี่ยใช่ไหมแล้วมันก็แบบว่า
ก็
โดนโดนโดนหมดอะโดน
จัดให้ไงก็อยากจะให้เราพูดอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อะไรดูเสียงได้ดูเสียงได้พี่
อ่าตอบน้องตอบน้องอ่ะน้องน้องอายถามใหม่
เออ
ถ้าชื่อเล่นว่าชื่อของเออชื่อเล่นชื่อของลับชื่อจริงชื่ออะไรคะ
เอาจริงเหรอ เออชื่อกระเจี๊ยบจ้ะ
อืม ไว้ใจแป้วเลย
กะออกมานี่เสียวเลย
เออ
เออกระเจี๊ยบอ่ะชื่อกระเจี๊ยบน่ารักดี
อืมกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
อ่ะแล้วแล้วยังไงเราไป
ค่ะ
เออ
เรารู้จักเสียงซอสายลับนี่ตอนไหนอะไปทำข่าวขี่ม้าด้วย
ไปรู้จักไปสนิทกับเขาได้ยังไง
ใช่คือตอนแรกเนี่ยไปทำข่าวขี่ม้า
อืม
อืม
ก็คือตามสายอยู่แล้วแหละแล้วทีนี้คือตอนแรกเริ่มต้นมาไม่รู้จักใครเลย
อืม
ครับ
ก็เลยขอเบอร์พี่เขาที่เคยมาทำก็โทรหาเลย
อืม
อืม
ปรากฏว่าเป็นพี่วินิตรับ
อืม
อืม
ก็ว่าอ๋ออ่าพี่วินิตใช่ไหมคะคุณพ่อน้องเสียงซอใช่ไหม
อืม
อ่า
คะอ่ะ
ครับ
อ่า
เขาคุยดีมากคือเขา
อืม
พี่วินิตน่ารัก
บอกใช่ครับอะไรอย่างงี้โอเคก็เดี๋ยวให้เบอร์น้องเสียงซอไป
ครับ
อืม
พอไปก็ก็คุยกันมาตลอดจนซอเดี๋ยวขอไปถ่ายนี่นี่มีรายการแข่งอะไรแต่ส่วนืมากคือ
อ ม
จะได้คุยกับเสียงซอเพราะว่าสายลับเนี่ยอยู่ต่างประเทศอยู่ที่
อ่าอ่า
ครับ
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์
ครับผม
อ่าก็เลยแบบว่าติดต่อกับเสียงซอมาตลอดแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งน้องจะไปแข่งแล้วน้องป่วย
อืม
อืม
เข้าโรงพยาบาลกระทันหันเลย
อ๋ออายเลยไปแข่งแทน
อืม
ไม่ใช่
อ่า
ก็เลยไปเยี่ยมไงก็เจอคุณพ่อคุณ
ไปเยี่ยม
อืม
แม่คุณแม่น้องเขาเป็นดารา
ครับ
ก็คุณ
เห็นพิสุทธิ์เห็น
ส้มโอ
เพชรพิสุทธิ์
พิสุทธิ์
อ่าคุณ
อืม
ฮะ
แม่ส้มโอเพ็ญ
อืม
อืม
พิสุทธิ์เขาก็ดูแลเราดีแล้วหลังจากนั้นน้องก็แบบเวลาไปไหนยังไงอะไรก็
ก็นึกถึงเราก็
ก็นึกเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือน้องเนี่ยเป็นคนชอบดูฟุตบอล
อืม
อืม
ฟุตบอลทีมชาติฟุตบอลลีกอะไรอย่างนี้
อ่านี่ไงนี่ไงอ่า
ก็แบบหนูไปดูพี่ตองมาเลยน้องก็จะมาเมาส์อะไรอย่างนี้ก็เลยชอบอืมก็เลย
อ่าเออเออ
แต่พี่ตองมีแฟนแล้วนะ
เนาะ
พี่ตอง
ก็แล้ว
ก็ไปดู
มีแฟนแล้วนะ
แต่พี่ตองไงคะ
ชื่นชอบเฉยๆชื่นชอบ
พี่ตองมีแฟนแล้วนะพี่ตองก็รู้สึกจะเจ้าชู้เยอะนะเออนะนะ
<laughs> เอาอย่างนี้เลยล่ะ
ได้ข่าวมาเนี่ยได้ข่าวมาเจ้าชู้เยอะนะเออ
อ่ะพี่ตองแก้ข่าวด้วยพี่ตองแก้ข่าวด้วย
เออได้ข่าวด้วย
เออ
ฮ
เออคุณ
ได้ยิน
ะ
แม่เนี่ยเขาชอบดูรายการผมนะคุณแม่เขาคุณแม่พี่ตองเนี่ย
อ่า อ่าแล้วแล้วคุณแม่คุณแม่
ค่ะ
เออ
ของตองก็
ก็จะไปบอกพี่ตองนี่ไง
อืม อืม
ใช่ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีโจทย์อีกนะคะ
ไม่เอาไม่เอาละไม่เอาละอ่ะต่อต่อต่อ
อืม
ต่อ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 ไม่อยากมีโจทย์แล้วนะ
ก็ก็อย่างนั้นเลยพี่ก็
เดี๋ยวก็ เออ
ก็เลยแบบว่าได้อ่าสนิทกับเสียง
เออก็สนิทกับ
ใช
ซอ
เสียงรอแต่เค่ยไปบ้านเขาไหมที่อยุธยา
ไม่เคยค่ะไม่เคยไปื
อ ม
แต่พี่วินนี่นี่เตะบอลเ
บ้าน
ไปผมเคยไปบ้านพี่วินิตที่อยุธยานะ
ก่งนะสภาพร่างกายยังดี เป็นไงบ้างพี่
ครับเป็นไงฮะ
ที่บ้านนี่ก็มีคอกม้ามี
ใช่
อืม
คอกม้าส่วนตัว
ใช่อ่า โอ้
แล้วก็อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
โอ้โห
อืม
แล้วก็จะมีเรือจอดอยู่คันหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
จอดอยู่
เรือจอดเรือจอด
เรือจอร์ดเรือยอชต์นะ
เรือจอดเออเรือจอดเรือจอดผมเรียกเรือ
เดี๋ยวจะ
อืม
จอด
เรือจอด
ฮะ
แล้วก็จะมีโรงโรงรถเอาไว้จอดรถสวยๆ
อืม
ค่ะ
โอ้โห
ครับ
เอาไว้แล้วจอดรถสวยๆพวกเบนซ์เลสซิ่งอะไรเงี้ยเอองั้นอะอย่างนั้น
อ่าเป็นเลสซิ่งเลย
อืม
อ่าแนวนั้นอะ
อ่ะอ่าเขาประมูลอยู่นี่พี่
ไม่ใช่
อะไรนะติดแอร์ทุกติดแอร์ติดแอร์หมดอ่
คนละ คนละเบ
อ่า
า
ติดแอร์ให้รถเหรอ
ติด
ติดอะไรให้
ใช
ติดแอร์เป็น่โรงรถติดแอร์แบบเป็นบ้านอยู่อะ
รถ โอ้ยพี่ เฉพาะ
โรงรถใหญ่กว่าบ้านกูอีกอะ
อย่างม้าก็ตัว
เออ
ใช่
หนึ่งก็เป็นล้านอะใช่ไหม
ม้าตัวหนึ่งแบบว่าแพงมากแล้วมีมีม้าหลายตัวนี่นี่ที่บ้านเขาเลี้ยงม้าแคระด้วยนะนี่ก็เลยถามซ้อแล้วคุณพ่อไม่คิดจะเลี้ยงม้าลายบ้างหรอ
อันนี้มันม้าแข่งไง อ่าม้าแข่ง อืม อืมม้าลาย
ดูมันถาม
ม้าลายต้องเลี้ยงเป็นฝูง
ซอก็เลยบอก
เฮ้ยม้าลายนี่เขาไม่ให้เลี้ยงนะใช่ไหม
เลี้ยงเป็นตัวไม่ได้ อืมไม่ได้ม้าลาย
จริงเหรอพี่
ค่ะ
มันตามสวนสัตว์ไง
เออ
ซาฟารีเวิลด์เงี้ย
ก็เห็นชอบเลี้ยง
อ่ะแล้วไงแล้ว
อืม
ม้าไงก็เลยถามซอก็บอกว่าหนูว่ามันไม่มีประโยชน์อะค่ะก็เลยคุณพ่อคงไม่เลี้ยง
เขาเขาตอบว่าอะไร
อืม
คือม้าลายใครเขาเลี้ยงกันมีด้วยเหรอ
ถ้าช่วยถ้าเจอน้องสายลับกับเสียงซอช่วยถามบอกว่าพี่บอกหูฝากถามได้ไหม
ก็
ครับ
ค่ะ
บอกเคยเห็นม้าห้าขาไหม
เป็นยังไงอะคะ
ลองไปดูลองไปดู
อื
ลองไปดูมาบางบางจังหวะมันจะมันจะมีห้าขา
ม
ปกติมีสี่ขา
ปกติมีสี่ขา
เออบางช่วงเวลา
ค่ะ
บางจังหวะมันจะมีห้าขา
ห้าขา
อืมอ่าเวลาที่เวลาหมดแต่เราเราคุยกับน้อง
อืม
อ้าวหมดเหรอน้องไอาย
น้องอายต่อยสัก สองสามนาทีก็ได้อ่ามีอะไรอยากคุยอยากจะคุยมีบอลทีมบอลที่ชอบไหม
อืม
มีค่ะ
ชอบทีมอะไรจ๊ะ
เออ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 
คือชอบท่าเรือคือชอบมาตั้งแต่ตอนโค้ชโอ่งทำแล้ว
เออ อ
โอ
อันนั้นคือชอบ้แต่จริงๆคือทีมที่เชียร์มาตั้งแต่แรกคือสวัสดิ์แคททีมบ้านเกิดอ่าค่ะ
ืม อ่าโคราช ครับ
อืม
อ่าแล้วก็มาชอบท่าเรือ
อืม
เพราะว่าแบบบรรยากาศการเชียร์ของท่าเรือมันสนุก
อืมไปดูบ่อยไหมไปดูบ่อยไหม
โอ้แต่มันใช่ใช่สนุก
ไปดูแต่ก่อนไปดูบ่อยค่ะ
ครับ
แล้วทำไมไม่ชอบเมืองทำงานที่นี่ไม่ไม่ดูเมืองทองเมืองน้องอ่ะ
คือก่อนมาทำก็ก็แอบชอบแหละหลังๆก็แบบเออ
เออ อืม แสดงว่าโดนนักบอลต้องนักบอลเมืองทองต้องอะไรสัก
เนี่ยต้อง
อืม
อย่างแน่ๆเลย
ประสบการณ์ไม่ดีไง
เออต้องมีอะไรที่มาทิ้ง
ไม่ไม่หรอกก็
มาทำให้รำคาญไง
ทองอะไรเงี้ยเออ
อื
อ่า
ใช่ไหมต้องมีแบบอะไรอย่างเงี้ย
ม
อ่าเนี่ยไม่กล้าพูดเห็น
นักบอล
ไม่
ไหม
นักบอล
นักบอลหรือหรือทีมงานหรืออะไร
ไม่กล้าพูด
หรือที่
ก็เมื่อก่อนเมื่อก่อนที่เมืองทองอ่ะ
อืม
ผมจะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนที่เมืองทองอ่ะจะมี
อืม
ช่วงแบบขึ้นมาใหม่ๆใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมตอนดังๆใหม่ๆก็จะมี
อ่าอ่าเพิ่งเริ่ม
อืม
ยูไนเต็ดดีว่าอ่าอ่าใช่
อ่าถูกต้องถูกต้อง
อืม
ไหมแล้วก็จะมีอยู่สักสองปีสามปี
ดีว่าอ่า อ่า
แล้วก็จะหายไป
ค่ะ
หายไปเพราะ
อืมมีไม่ได้แล้ว
เพราะอะไรครับพี่
ทำไมอ่ะ
โดนกินหมดเลย
ท้องท้องเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อที่พวกเอาเอส
คือเขา
เอส เอ็ม ไปเนี่ย
อ่าเนี่ยแหละน้องนั่น
เอ
อ๋อ
น้องนี่อะไรเนี่ยแหละไอ้แม่นั่นแหละน้องนั่นน้องนี่
อ
เออหายไปเลยนะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ
หายหมดเลย
โดนใครกินพี่
อืม
ผมก็ถามบอกพี่ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีดีว่าแล้วบอกโอ้ยมีได้ไงมันเอาไปกันหมด
นักบอลเนี่ยนะ
นักบอล
นักบอลนั่นแหละ
โอ้
อืมใช่ไหมเนี่ยแต่น้องเขาบอกเจ้าชู้เห็นไหมน้องอายเขาบอกเจ้าชู้
อ่า เรื่องธรรมดาเรื่องธรรมดา
เขาว่างไงเขาว่าง
นักบอลสมัยนี้มันเหมือน
อืม
เอาไปแจกกันหมด
สถานะเป็นเหมือนเซเลบแล้วใช่ไหม
ใช
อืม
ใช่ไหมใครก็อยากเข้าหา
่
อ่าแล้วบอลแมนยงแมนยูลิเวอร์พูลนี่มา
โอ้ยหนูแฟนผีเลย
เฮ้ยโอ้โห
เอาแฟนผีอ่าเห็นไหมหน้าตาดีจะเป็นอย่างเงี้ย
นะใช่ หนูดูมาตั้งแต่เดอะไวท์ยอร์กหนูชอบเดอะ
อืม
โอ้โหเดยวไว้
ไวท์ยอร์กแต่ก่อน
โหชอบเดวิยอร์กด้วย
ยอก
ใช่
ม้าห้าขา
เอาโอเค
หมดแล้วเหรอ
ขอบคุณหมดแล้วไม่เลยเวลาตั้งนานนี้แถมแถม
เออไอ้นี่คุยเก่ง แถม
อืม
ให้ในช่วงไลฟ์อ่าแถม
แถมแถมให้ในช่วงไลฟ์
ค่ะ
ช่วงไลฟ์
นะอ่าโอเคก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวอาจจะ
นะ ให้กุย
ชวนน้องอะไรพี่
เสีย self มากเลยห้าสี่คน
เฮ้ยเวลามันไม่ค่อยดีเดี๋ยวเขามาดูช่อง
ทำไม
โอเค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 
record พี่ record live เขาดูย้อนหลังกัน
เขาเลิกงาน
เสีย self
เป็นแสน
อะไรกันแล้วเนี่ยแต่ห้าโมงเนี่ย
มากเลยเสีย self มากเลย
เขาดูเป็นแสน
นี่ขนาดเราสาวๆมาดูดก็ยังไม่ยังดึงดูดก็ไม่ไม่ไม่
ช่วงเล็กเขามาดูเทปย้อนหลังเนี่ยเป็นแสน
อ่า
อ๋อแสนคน
เป็นแสนสาหัส
ดูเท่าไหร่สักกี่พันถึงสองพันไหม
ฮะ
ผมว่าต้องมีแตะประมาณเก้าร้อยกว่าคน
เป็นไงเป็นไงแสนล้านแสนแสนล้าน
อืม
ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
แสนล้าน
กล้าเล่นกล้าเล่นอืม
อ่าโอเคคุณกุยปิดรายการมาขอบคุณน้องอายก่อนขอบคุณ
อ่ะไปไปไป
ค่
น้องอาย
ไอ
ะ
วันนี้ขอบคุณมากเป็นเกียรติ
อืม อาย
ค่ะ
มากคาเฟ่ของเรา
นี่แปลว่าอายอายแบบว่าโอ๊ยอายหรืออายลูกตาหรือ
เออเออเออ
ไม่ไม่คือคุณพ่อเนี่ยชอบอายสอนสวรรค์ผู้วิจิตรก็เลยมาตั้งชื่อลูกสาวว่าชื่ออ
อะไร อ๋อ
นี่
าย
น้องอายน้องอาย
เป็นนี่ที่มุงที่มานี่กีฬาหมดเลยนะ
อ
ใช
อืม่
ื
พี่ผมยังคาใจเรื่อง
ม
ขี่ผู้หญิงผ่านโถนเนี่ย
เดี๋ยวไปเคลียร์กันหลังไมค์พี่
ทำไม
เดี๋ยวต้องเคลียร์กันนะพี่นะ
ทำไมทำไม
ผมพี่ใช้ศัพท์นี้ขี่ผู้หญิงผ่านโถน
แล้วแก้ไม่ไม่รู้จะแก้ปมไหนเลย
พี่คิดได้ไงอ่ะ คิดได้ไงอ่ะ
อ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะ
โอเค
ค่
ครับก็
ครับ
ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกสองอาทิตย์เรากลับมาเจอกันใหม่สยามกีฬาคาเฟ่
อืม
Return นะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สาวๆที่เดี๋ยว โปรดิวเซอร์วอท่านวองเราจะเชิญมาเนี่ยจะ
ครับผม
นี่ยังไม่ซ้ำหน้าเลยนะ
เป็นใครรอติดตามไม่ซ้ำหน้าเลย
อืม อ่ะ
อืม
นะเอาละวันนี้เวลาหมดนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณน้องอายด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ